กลับสู่โหมดบอลสโมสร จิ้งจอกบุกเยือนเซาแธมป์ตัน อาจเป็นศึกตัดสินระหว่างสตีฟคูเปอร์หรือรัสเซลมาติน ใครจะเป็นกุนซือคนแรกที่โดนปลดจากพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับ Fox Issue ประเด็นจิ้งจอกวันนี้ ทักทายทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆนะครับ ทางช่องฟุตบอลสเตชัน สวัสดีทุกท่านที่เข้ารับชมคลิปนี้นะฮะ ก็บอลสโมสรกลับมาแล้วนะครับ ซึ่งเลสเตอร์ซี่ของพวกเราครับ มีคิวบุกไปเยือนนักบุญเซาแธมป์ตันที่เซนต์แมรี่ ก่อนจะรับชมคลิปนี้ครับ ฝากสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าประเด็นจิ้งจอกวันนี้ครับ เรื่องของสตีฟคูเปอร์แล้วก็รัสเซลมาติน เอางี้ทำไมผมเอาประเด็นนี้มานะครับ หลายคนน่าจะเห็นข่าวนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้แล้วว่ามันมีกระแสเกี่ยวกับสตีฟคูเปอร์มาต่อให้จะชนะบอร์นมัธก็ตามนะครับ ต่อให้ตอนนี้จะอยู่อันดับ สิบห้า ก็ตาม แต่มันเริ่มมีกระแสเข้ามาว่า เอ้ย สโมสรเนี่ย ก็เริ่มพิจารณาเกี่ยวกับตัวสตีฟคูเปอร์แล้วนะ เผลอๆ ถ้าเกิดว่า แต่ใช้คำว่าถ้าก่อนนะ ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ ถ้าเสมอหรือแพ้เซาแธมป์ตัน มีโอกาสไปนะครับ มีโอกาสโดนเด้งเลย แม้ว่าทางสถิติเนี่ยเขาจะบอกว่า ออปต้าเนี่ยเขาออกมาว่าโอกาสที่เลสเตอร์ซิตี้จะตกชั้นเนี่ยมันลดลงนะครับ เหลือ สี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากตอนแรกก่อนเริ่มฤดูกาลเนี่ย หกสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถึงยังไงก็ตามแล้วด้วยวิธีการเล่นแล้วก็ฟอร์มของสตีฟคูเปอร์ เจ็ด เกมที่ผ่านมานั้น ไม่ประทับใจแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือว่าที่ต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะที่อังกฤษเนี่ย ก็ยังมีคูเปอร์เอาถึงแม้ว่าจะชนะบอร์นมัธนะครับ แต่แฟนบอลที่อังกฤษหรือแม้กระทั่งทั่วโลกที่ไทยเอง ก็ไม่ได้ประทับใจในฟอร์มของสตีฟคูเปอร์สักเท่าไหร่นะครับ อยู่อันดับ สิบห้า หก คะแนนจาก เจ็ด เกมนะครับ แต่ถึงยังไงก็ตามแล้วนั้น บอร์ดบริหารก็ยังให้โอกาสไปก่อนกับเกมกับเซาแธมป์ตัน น่าจะเป็นเกมที่ตัดสินอนาคตของสตีฟคูเปอร์ได้เลยนะครับ เราเปลี่ยนฝั่งมาที่รัสเซลมาตินกันหน่อยนะครับ แน่นอนว่ารัสเซลมาตินก็เช่นกันนะครับสำหรับเซาแธมป์ตันเนี่ยฤดูกาลนี้ของเซาแธมป์ตันครับทุกคน ก็ยังไม่ชนะใครนะครับอยู่อันดับรองบ๊วยนะฮะนิดนึง นะ นะครับแต่ว่า ถึงยังไงก็ตามนะครับเซาแธมป์ตันในฤดูกาลนี้ยังไม่ชนะใครนะครับ พวกเขาเริ่มต้นด้วยเปิดฤดูกาลนะครับ บุกไปแพ้นิวคาสเซิล หนึ่งศูนย์ ทั้งที่นิวคาสเซิลเหลือสิบคน นะครับได้เปรียบตัวผู้เล่นนะครับ เปิดบ้านแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ นะครับ บุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ด สามหนึ่ง นะครับเปิดบ้านแพ้แมนยู สามศูนย์ นะครับ เปิดบ้านเสมอกับอิปสวิชทาวน์ หนึ่งหนึ่ง โดนนาที เก้าสิบบวกห้า นะครับ ในเกมนั้นกับอิปสวิชทาวน์นะฮะ แล้วก็ แพ้บอร์นมัธ สามต่อหนึ่ง นะครับแพ้อาร์เซนอล สามต่อหนึ่ง นะครับแต่ทีเนี้ยนะครับรัสเซลมาตินกับสตีฟคูเปอร์เนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันคืออะไร รัสเซลมาตินยังดู มีทรงครับยังดูมีวิธีการเล่น มากกว่าสตีฟคูเปอร์นะครับ ถึงแม้ว่าผลการแข่งขันจะแพ้ก็ตามแต่ ไม่ว่ายังไงก็ตามแล้ว มีโอกาสสูงครับที่ สองคนนี้หลังจากที่เจอกันในวันเสาร์นี้ครับ อาจจะเป็นศึกตัดสินกุนซือสองรายนี้ ระหว่างคูเปอร์กับ รัสเซลมาตินถ้าใครแพ้ นะครับแล้วถามว่าเอ้ย แล้วถ้าออกเสมอกันล่ะจะยังไง ออกเสมอกันก็ อาจจะเป็น หวยออกที่สตีฟคูเปอร์นะครับ แต่ ต้องย้ำอย่างนี้ก่อนว่าถึงอย่างไรก็ตามนะครับมันเป็นแค่กระแสมันเป็นแค่ข่าว นะครับเกี่ยวกับทั้ง สตีฟคูเปอร์หรือแม้กระทั่ง รัสเซลมาตินเองก็ตามนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเกมที่ เชื่อได้เลยว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่มันนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ ทั้งสองทีมเนี่ย ต้องใส่กัน เป็นไปได้เนี่ย ต้องมี ทีมหนึ่งชนะ ไม่เลสเตอร์ก็ซาแธมป์ตันไม่สตีฟคูเปอร์หรือรัสเซลมาติน ต้องออกไปนะครับเป็นกุนซือคนแรกที่ โดนปลดออกจาก ตำแหน่ง เพราะว่าเอริกเทนฮากยังไม่โดนปลดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนแรกครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมติดตามเดี๋ยวเราไปดูกันวันเสาร์ที่สิบเก้านี้เดี๋ยวไลฟ์ก่อนเกมเดี๋ยวรอติดตามว่าจะ มากี่โมงวันศุกร์นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับตอนนี้ตัวเองต้องขออนุญาตลาท่านไปก่อนทุกท่านคิดว่าคูเปอร์หรือรัสเซลมาตินกุนซือระหว่าง เลสเตอร์กับแซมตันใครจะไปก่อนลองคอมเมนต์มาได้ครับแล้วเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย